ถ้าจะให้มันย่างเด้ออีหยังอยู่ในหันให้มันมุนหมดซะ มาลาลงมาซะเร็วๆ ไปเครียดไปเครียดอีหยังกับมันเดี๋ยวนี้ถุง เร็วๆเร็วๆเร็วลงมาโอ้ยพอเอ้ย นี่แม่เอ้ยของกูหักเบิดแล้ว ของมุนมาแล้วโอ้ย นั่นๆเปาะมานึง เปาะมานึงปากกามุนแล้วนี่มันหยังล่ะ แหมทรัพย์สมบัติมุนเบิดเลย <laughs> โอ้ยแตกเปาะมานึง เอ้ยกน่าเกลียดโพดเฮ็ดแหม ปีนขึ้นมากัดแตกเปาะมานึง เอาเขากงซะละแขวดีโพดบ่ไหวยามนั้นอีขำบ่แขวดีๆนี่ นี่นี่ ของบ่จดบ่จัด มึนแท้ๆมึง ตัวน้อยๆเขาไปยกอมทางใหญ่ๆ อันทางน้อยๆให้เขาอยู่บัดนี้ โอ้ยเก็บแห้ง กัดโซลมสดตายแท้ว่า